คุณหมอ รักที่สุดเลย
สมาชิกจากวงไอดอลบีโคมาจิไอเธอคือโอชิคนโปรดแต่
เชิญท่านต่อไปค่ะ
ยังไงก็ลองตรวจดู จริงนะ คนน่าสงสัยเหรอ ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงและเกิดขึ้นเพราะอะไรแต่ว่าพวกเราได้กลับชาติมาเกิดเป็นลูกของไอดอลที่เป็นโอชิของตัวเอง ในฐานะลูกของโอชิ แต่แล้ว ดาวจรัสแสงของพวกเราก็หายลับไป
ฉันกลับชาติมาเกิดใหม่บนโลกนี้เพียงเพื่อแก้แค้นก็เท่านั้นตามหาตัวฆาตกรที่ฆ่าไอให้เจอและฆ่ามันด้วยมือคู่นี้
นี่แก วางแผนอะไรอยู่กันแน่
ในที่สุดผมก็หาตัวเจอ เจ้าคนที่สั่งให้มันมาฆ่าไอถึงบ้าน
ฉันไม่ยอมให้ทำเรื่องแบบนี้หรอกนะ
บงการให้อยู่ในกำมือนาย
ฉันขอจบการศึกษาจากบิโคมาจิค่ะ
คนที่จะล้างแค้นในหมอนั่นมันจะต้องเป็นฉันคนนี้คนเดียวเท่านั้น
เธอคิดจะทำให้มือตัวเองเปื้อนเลือดสินะ
ผมไม่กะจะฆ่ามันให้ได้ตายสบายๆหรอก มัน หยุดไม่ได้หรอก
เกิดใหม่เป็นลูกโอชิบทสุดท้าย แม่ตั้งใจว่าจะเล่าให้อควาฟังตอนที่อควาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วน่ะ เรื่องเกี่ยวกับ พ่อของพวกเธอ